ครับสวัสดี FC ช่อง ผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ มารอขึ้นสับปะรดนะครับ ที่จังหวัดหนองคาย หลังจากโควิด รอบที่3นะครับ รอบนี้นู่นครับสับปะรด กินข้าวอยู่นะครับคนงาน ทำไมไม่อยู่นะมันดิ้นได้นะ ครับมาดูช่วงล่างผมไปดัดแหนบให้ตรงแล้วครับถ้าใครเคย ดูรีวิวรถผมที่รีวิวไปรอบที่แล้วนะครับ เป็นแหนบโค้งท้องเรือนะครับ ใส่ กล่องโหลด ให้มันย่อนะครับตอนนี้ก็ดัดแหนบตรงแล้วครับ แหนบแผ่นบนจะใส่คู่กันนะครับ2แผ่น เที่ยวที่แล้วก็มาขนนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายรีบ ก็ใส่แค่2ตันก็ลูกยางกับเผาก็เกือบนั่งนะครับเหลืออยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ซุ้มล้อก็ จะ รถเปล่าก็4นิ้วสอดนะครับพอรถหนักก็จะเดินประมาณ3นิ้ว2นิ้วนะครับ2ตัน ทรงย่อนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนใส่ของเสร็จนะครับว่า จะย่อขนาดไหน หน่อบักนัดครับหน่อสับปะรด เอาไปขาย3 มัด 100ครับเขาส่งมัดละ14 บาท นี่เขาส่งมัดละ14 บาทนะครับมัดหนึ่งมี10ต้นเราจะไปขาย3 มัด 100กันเลย ได้ราคาครับช่วงนี้หน้าฝนฝนตกดูรากครับรากเยอะมากเลย หวานฉ่ำครับหวานฉ่ำ อย่างฉ่ำเลยหวานฉ่ำ
ถอยมาดีกว่า ถอยรถให้แกหน่อย
เกือบเต็มแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เต็มลำเสร็จเรียบร้อยคุมผ้าใบเสร็จแล้วนะครับ สับปะรด2 ตัน 5เนี่ยผมพาไปดู แหนบตรงครับ กับกระทะคอ15ตรงเตง7 นิ้ว ลูกยาง เนี่ยเหลือประมาณนิ้วหนึ่งครับเกือบถึงเผาไม่นั่งนะครับ สบายอยู่ครับยังสบายอยู่2 นิ้วสอดครับล้อหลังล้อหน้าไม่ต้องพูดถึงครับ1 ฝ่ามือ หน้าลอยมากครับหน้าเชิด โอเคครับเราจะเดินทางไปสุรินทร์กันไปขายกันนะครับ ได้หน่อมาด้วยนะครับ ใส่แต่กระบะหลังนะครับ ตรง หัวตรงกระจังหน้าไม่ได้ใส่ ของ2 ตัน 5ส่งได้อยู่นะครับ ใส่3 ตันนี่คง พอดีครับ โอเคครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ